ร้านที่จากร้านเป็นรถเข็นนะคะ เข็นเข็นเข็นมาขายหน้าตลาดตรงเตาปูนนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องใช้รถเข็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เปิดเป็นร้านแล้ว วันนี้จะพามาทานเบอร์เกอร์นะคะ นี่เลย ร้านอยู่ตรงนั้นนะคะ ส่วนมากนะคะ ร้านเนี้ยใครมาก็ส่วนมากจะเป็น take away นะคะ นี่แอนสั่งเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ แต่ว่าแอนเพิ่มเนื้ออีก 1 ชิ้นก็เป็นเนื้อ 2 ชิ้นนะคะ ในนี้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสั่งเบอร์เกอร์เนื้อธรรมดาก็จะเป็นแค่เนื้อ 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ แอนเพิ่มเนื้อเข้ามาด้วยอีก 1 ชิ้น เพราะฉะนั้นเบอร์เกอร์นี้นะคะในราคา 55 บาททุกคน ชิมแล้วนะ ทุกคนเนื้อดี ได้ยินมาว่าขนมปังอ่ะเขาไม่ได้ใช้ขนมปังในไทยนะคะ แล้วเขาจะมีซอส อร่อยเลยอ่ะ ความอร่อยอ่ะ ไม่น้อยหน้าแบรนด์ต่างๆเลยนะ จะตัดความเค็มจากชีส เนื้อจะมีความแบบเป็นเนื้อเลยอ่ะ แล้วก็หอมเนื้อทุกคน ขนมปังดี ขนมปังนุ่ม เนื้อเวลาเคี้ยวเข้าไปจะเป็น texture เนื้อแบบมีความแบบกรุบๆนิดๆด้วยนะ มันกรุบๆเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ smash burger อ่ะ อร่อย ใครมาก็มารับบัตรคิวก่อนนะคะ แล้วก็จะสั่งเป็นไรเดอร์ก็ได้นะคะ จากทางไรเดอร์ก็ได้ ตรงนี้นะคะ ร้านนี้จะมีหลายเมนูมากเลยค่ะ เบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ไก่ทอด แล้วก็จะเป็นแบบมีเพิ่มอะไรก็ extra นะคะ ก็จ่ายตังค์เพิ่มเข้าไป อยู่ที่เบอร์เกอร์ทองดีเบอร์เกอร์ค่ะ ถนนเตาปูนนะคะ อยู่ตรงแถวตลาดเตาปูนค่ะ